สวัสดีค่ะมาเขามาป๋ามาหาหมู่กินข้าวอีกแล้วค่ะมื้อนี้ป๋าได้ อาหารบ้านๆบ้านๆค่ะ ตามสไตล์เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นหมกเห็ดค่ะหมกเห็ดป่าที่ป๋าไปเก็บมาเนาะค่ะเนาะไปเก็บมาตลอบก่อนซึ่งหลายมื้อแล้วนะคะผ่านไปประมาณสามมื้อนะคะ อ่าป๋าเอาใส่ตู้เย็นไว้แล้วเพิ่งได้มาหมก แล้วเมื่อวานนี่ป๋าไปอีกแม่นบ่ป๋าเอาอันที่ได้มานั้นใส่ตู้เย็นค่ะ ดังว่าทุกอย่างต้องผ่านตู้เย็นก่อนถึงจะได้กินนะ เพราะว่าเฮาเอามาแล้วเฮาก็บ่ได้อยากกินทันทีเนาะค่ะเนาะ อุ้ย วันนี้ปาได้เค้กนะคะ เค้กเอามากินอ่าหลังจากกินอาหารเนาะค่ะเนาะอ่าก็บ่ทุกเทื่อหรอกค่ะที่ว่ากินแบบ กินของหวานหลังอาหารเนาะค่ะเนาะเพราะว่าลางเทื่อเฮากินอาหารอิ่มเนาะค่ะเนาะแต่มื้อนี้ก็จะกินพอส่ำใดส่ำหนึ่งเนาะค่ะเนาะกินพออิ่มแล้วก็จ่งท้องไว้ให้เค้กเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปามีเค้กแบบนี้ค่ะ อ่า บาชิโอหรืออะไรนะชื่อ <laughs> เค้กชนิดนี้นะคะซื้อประจำค่ะแต่อ่านชื่อบ่เคยออก ประมาณนั้นล่ะค่ะ อ่า เพราะว่าปามีเบอร์รี่ไงค่ะที่ปาแบบไปเก็บมาเนาะค่ะเนาะแล้วก็เลยได้มาเฮ็ดใส่อาหาร อาจารย์หนึ่งให้แฟนเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี่เป็นไก่ทอดทอดเนยนะคะแล้วก็อ่า ใส่อิหยังดอกผักต้มดอกผักเคียงเนาะค่ะเนาะแล้วก็เฮ็ดซอสอันเนี้ยค่ะเฮ็ดซอสเบอร์รี่ที่ปาไปเก็บมาจากป่านะคะเฮ็ดให้เพิ่นกินเพิ่นก็ว่าเออก็โอเคเด้เพราะว่าเทื่อแรกเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นคนที่แบบบ่บ่ได้เน้นเรื่องว่าเออต้องกินเบอร์รี่ต้องกินแบบ วิตามินซีเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะมักแบบ เป็นเม็ดยามากกว่าบ่ลำลีลำไรเนาะค่ะเนาะเป็นผู้ชายเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะนี่ ปาก็ใส่ครีมแล้วก็ใส่ เบอร์รี่ที่ปาทำเป็นน้ำซอสนะคะใส่ทั้งอาหารได้แล้วก็ใส่ทั้งของหวานได้นะคะของของหวานของคาว กินของหวานอืมทั้งในแดดค่ะ มื้อนี้แดดดีดีค่ะแต่ว่าลมนิดหน่อย ดีว่าปลาย่างอันนี้ได้นะคะเนาะ ย่างเตาถ่านค่ะ นี่ ผู้ใดนอกคอมเมนต์มา บอกว่า หมกใส่ไข่เนาะค่ะเนาะแต่ตอนที่เพิ่นคอมเมนต์มานั่น ปลาหมกเรียบร้อยแล้วค่ะแต่เพียงแค่ยังบ่เอาขึ้นเตา เห็นคอมเมนต์แล้วเอ้าใจตรงกันค่ะ อ่าเห็นเห็นตรงกันว่า เห็ดหมกใส่ไข่มันอร่อยเนาะเนาะ ปลามักไข่เลยนะคะ ขอบขอบตอง คนมักเห็ดเนาะค่ะเนาะก็สิมักแบบ มันเฮ็ดได้หลายเมนูเนาะค่ะ มันก็คือเนื้อ อ่อมได้หมกได้แกงได้นะคะเนาะ มาหาหาแนวมากินเป็นหมู่กัน มันมีแจ่วอยู่ แจ่วไปกินกับ หมูย่างค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนเป็นแจ่วนะ ตำแครอทค่ะ ได้ข้าวมาหน่วยนึง อาจจะกินมาหมดแล้วค่ะ อืมกลิ่นรสชาติ รสชาติคล้ายๆ เพิ่นย่างอยู่เมืองไทยเลยค่ะ ย่างขาย ใส่อันนั้นเนาะค่ะเนาะใส่อ่า ตะไคร้พริกไทยขาว ปลาใส่มะแขวนเนาะค่ะ ใส่มะแขวนด้วยนิดนึง อืม น้ำแบรี่ ที่สกัดต้มนะคะเนาะมันก็จะเป็นน้ำออกมาว่าเราใส่แบรี่แล้วก็น้ำนะคะเนาะแล้วก็จะเป็นน้ำแบรี่ออกมา ชิ้นแบรี่ก็เอาไว้ใส่เค้กใส่หยังนะคะ อืม บ่ค่อยเห็นคนหมก หมกเห็ดใส่ ใส่หมูใส่ไก่ มีบ่ค่ะ หรือกินแบบกินเจเลย หมกเห็ดอย่างเดียว อันนี้ใส่ใบ ใบชะพลูค่ะ อืมอากาศ ข้างนอกร้อนเป็นอยากใส่เสื้อซัมเมอร์เลยค่ะ ตากแดดน่ะร้อนแต่ว่า ความลมน่ะก็มีค่ะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแดดมันก็เลยบ่หนาวเนาะค่ะเนาะ นั่น หอมอ่ะ ยามมื้อเช้าสิบ่มีผู้ใดก่อไฟ เฮ็ดแนวกินนะคะมีแต่ปลา เห็นคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ ถามว่า หมาก หมากเล็บแมวเฮ็ดได้บ่หรืออิหยังประมาณเนี้ยค่ะ ปาคิดว่า เอ๊ะหมากเล็บแมว หมากเล็บแมวจำชื่อได้ดี เคยกินนำแต่ว่า จำลักษณะมันบ่ได้นะคะเนาะคนอีสานก็สิรู้บักเล็บแมวนะคะเนาะ หมากฮดข่าหมาก หมากข้าวเม่านี่อาจจะมีทุก ทุกภาคบ่ค่ะ เน้นวิตามินซีนะวันนี้ ป้าก็เลยได้ไปค้นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หมากเล็บแมว กดค้นเบิ่ง เห็นช่องผู้ติดตามกันนะคะ น้ำลายกระเด็น ช่องไอ้แปะเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นลงไว้ พอดีเจอช่อง ผู้ติดตามกันนะ อืมกินไป ท้องห้องไป นั่นแหละค่ะ หมักเมาหมักแบรี่หมัก กระทกโลกเฮ็ดซอสได้คือกัน หมักตำไว้ ควร หมักพริกใส่น้ำค่ะ ไข่ใบเดียว ใส่ใบชะพูนะคะเนาะก็ได้ รสชาติไปอีกแบบนึงที่จริงก็อยากได้แบบ ผักอีตูค่ะ ท้องร้อง ผักอีตูแช่แข็งมันหมดแล้วค่ะ โหระพาเนี่ยบ่ค่อยเข้ากันมาได้เรื่องนะแต่ทุกคนมักนะคะเนาะ มาจัดโต๊ะแป๊บเดียวออกไปหมูใหม่ค่ะ เลยออกมาประมาณนี้ ใหม่นิดเดียว ลงมาป่ะ จักฮอตอยากให้เปิดประตูค่ะ เขาสามารถส่งสัญญาณให้ได้ อยากไปตากแดด แป๊บนึงนะ เขาก็อยาก รู้จักอยากอุ่นนะคะเนาะ เปิดให้แล้วก็วิ่งมาเหมือนเดิม อืมเผ็ด อยากให้กินหมูไอ้จะป้อ หากินหมูนะ รับรสชาติบางๆค่ะ น้องหมากินได้ด้วย ให้ชิมนิดๆ อิ่มเลยค่ะ อืม อันนี้เอาไว้เล็ม รอบหน้า ประเดสตอแล้วค่ะ ถือไหมค่ะ เคิงต่อเคิงนะแบบไปซื้อร้าน ร้านตุรกีนะคะเนาะ ร้านนี้เขาจะเป็นร้านใหญ่ เอาของมาจากเอเชียอเมริกา อืม ที่ไหนล่ะ ประมาณนั้นแหละค่ะ มาจากหลายๆประเทศเนาะเนาะ หนึ่งในนั้นก็มีประเทศไทยผักประเทศไทยอยู่ในร้านตุรกีค่ะ ไปซื้อมายี่สิบคน ปกติเนี่ย ซื้ออยู่ร้านไทยอยู่ร้านเอเชียเนาะค่ะเนาะ ตุรกีกับเอเชียอยู่ แต่ว่าอยู่ร้านน่ะอยู่ร้านไทยร้านเวียดนามค่ะนะ สี่สิบโครน เครื่องต่อเครื่องเลยค่ะ ไม่ได้กินกาแฟนะวันนี้ กินเค้กกับน้ำเปล่า กับเบอร์รี่ค่ะ ดูน้ำมันเข้มข้นมากนะ ต่อไปนี้ไปป่านี่โฟกัสเอาเบอร์รี่เลยค่ะบ่โฟกัสเอาเห็ดนะคะ เพราะว่าเห็ดนี่ ปีนี้ได้กินเห็ดเพิงซี่ดอกค่ะ ซึ่งแบบว่า น้อยมากนะคะ มันเป็นบางปีค่ะ บางปี มันขึ้นอยู่กับบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอ่า อยู่ในทางใกล้ๆกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีเห็ดเผิงทยอยขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ มันออกมาแบบช้าแหน่จักหน่อยค่ะ แต่ว่าอยู่นอร์เวย์บ่รู้เลยค่ะ ว่าจะเป็นจั่งใดค่ะ ปาไปป่าดูป่าช่วงนี้ปาไปเก็บเบอร์รี่ค่ะปาคิดว่าโฟกัสไปที่เบอร์รี่มากกว่า เพราะว่าเริ่มรู้สึกมักกินแบบนี้แล้วค่ะ เอามาเฮ็ดเป็นซอสเฮ็ดเป็นของหวาน ใส่น้ำตาลนิดนึง เกลือนิดนึง ก็บ่นิดปานใดดอกค่ะน้ำตาล เพราะว่ามันมีความเปรี้ยวนะคะเนาะ แต่ว่าเกลือนี่นิดเดียว เปรี้ยวหวาน ขอบคุณสำหรับการนั่งกินข้าวเป็นหมู่นะคะเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามทักทายมาเนาะค่ะเนาะ ลางมื้อก็สิ อ่า ลางเทื่อก็สิได้ลงคลิปซุมื้อ ลางเทื่อก็อาจจะเว้นไปแหน่ สองสามมื้อเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณที่ อ่า ติดตามกันมาตลอดเสมอ แล้วก็ขอบคุณการติดตามใหม่ๆค่ะ จั่งใดก็คอมเมนต์ไว้ เพื่อให้เพื่อนๆได้ไปเห็นช่องเจ้าของเนาะค่ะเนาะ สำหรับปานี่เฮ็ดช่องไว้กินข้าว หาหมู่กินข้าวนะคะเนาะ ไว้ทักทายแล้วก็มีภาพอีหยังปาก็แชร์ให้เบิ่งนะคะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ บายค่ะ